ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
โอ้ยกำลังปวดหัวเรื่องไอ้คำว่าต้นทุนผันแปรฮะผมจะทำอะไรดีคุณจอยจะมีกำไรไหมเนี่ย
ถ้าคิดจะเป็นนักธุรกิจห้ามปวดหัวเป็นอันขาดค่ะ เพราะยังไงก็ตามเราต้องเผชิญกับต้นทุนผันแปรหรือ Variable Cost ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนค่าไฟฟ้า แล้วก็ต้นทุนค่าขนส่ง ซึ่งทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับราคาปิโตรเลียมค่ะ ปิโตรเลียมมีจำนวนจำกัดจึงราคาแพง และการสำรวจยังต้องอาศัยวิชาการซึ่งซับซ้อนมาก ถ้าหากจะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ให้ประสบความสำเร็จก็ต้องมีความสุกงอมของน้ำมัน การคงสภาพของปิโตรเลียมที่สามารถนำไปใช้ได้ โดยแหล่งสำรวจนั้นจะต้องมีหินกักเก็บที่ดียากนะคะ แต่เราก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เพื่อที่จะพยายามทำให้ต้นทุนผันแปรของนักธุรกิจไทยนั้น สามารถเอาอยู่ได้ แล้วก็สามารถแข่งขันได้เมื่อเราเข้าสู่ เอ อี ซี หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แล้วก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ